ผมก็มาเจอกันแหมแล้วนะครับผม กับช่องปาแอ่วปาหลงนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีเซอร์ไพรส์นะครับ ผมก็ได้มาตี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนะครับผม ซึ่งผมนะฮะ เป็นศิษย์เก่าของที่นี่เองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเพื่อดูวิทยาลัยที่ผมบ่ได้มาหลายปีมากๆ ว่าวิทยาลัยเปลี่ยนไป มีอะหยัง สิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นก่อ หรือว่ามีนักศึกษาเพิ่มขึ้นก่อ หรือว่าการเรียนการสอนจะเป็นจะใดนะครับ พอดีวันนี้นะฮะ ผมก็จะมาหาพี่ทองพูนนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผมนะครับ เคยเรียนด้วยกันที่นี่ แต่ว่าตอนนี้แกเป็นอาจารย์ที่นี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะปาไปชมบรรยากาศน้องๆ โรงงานช่วงบ่ายกันนะครับผม กับอาจารย์ทองพูนเนาะ จะใดเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยครับ ไปครับผม นี่นะครับ มีร้านกาแฟด้วย เดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกันครับผม กำลังทำครับผม ครับผม ขอบคุณครับ นี่ ได้มาแล้ว นี่นะครับ ก็ซื้อกาแฟ ซื้อชาเรียบร้อยแล้ว ซื้อไปฝากไอ้ทองพูนตัวเองนะครับ แต่เดี๋ยวนะครับ ผมจะเข้าไปหาไอ้ทองพูนอยู่ข้างใน น่าจะข้างหลังนู่นนะครับ เป็นประมาณว่าเป็นที่โรงงานของน้องๆ ที่โรงงานของผมตั้งแต่สมัยเรียนแต่ก่อนแล้วแหละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆ ทำกิจกรรมอะหยังกันอยู่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอพี่ทองพูน หรือว่าอาจารย์ทองพูนที่ตรงแปลงโรงงานของอันวิทยาลัยเลยนะครับผม ไปฮะ จะเป็นด้านหน้าของวิทยาลัยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปด้านหลังวิทยาลัยเนาะ เพื่อไปหาพี่ทองพูนกันนะครับ อันนี้แผนกคณะพืชศาสตร์คณะผมเอง มาถึงแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอเค นี่เป็นลูกพี่ศิษย์เก่าเนาะ
อันนี้เป็นอาจารย์ทองพูนนะครับผม กำลังสอนน้องๆ
โอเค ต่อหน้าดีๆ นะ
ขยับไปไหน
โอเค
ป้า ป้าไม่เห็นข้างหลังใช่ไหม
พอแล้ว พอแล้ว จริงๆ ด้วยจากสถิติกูไม่มีเนาะ แล้วก็
เรียน ทำการเรียนการสอนนะครับ เรื่อง
น้ำ
การขยายพันธุ์พืชนะฮะ
เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เราไปตักนะ ตักที่คอก ก็ประมาณสัก 20 ถึง 30 วันก็มันก็จะออกใบใหม่ แล้วก็เนี่ย หลักฐานเลย เพราะว่าพวกเรายังไม่
น้องนะครับ จะเริ่มทำ EM กันนะครับ ลงมือกันแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูกันฮะ ใช่ครับพี่ อันนี้
ข้างล่างเป็นดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว
เมื่อกี้ เอาพอก่อน พอก่อน เผื่อมันจะเยอะไป
อันนี้เป็น
ใส่ส่วนผสมอื่นก่อน อย่างละเท่าๆ กันนะ เอาแกลบ เอารำละเอียดก่อน
แล้วจะรู้ได้ไงครูว่ามันเท่าหรือไม่เท่า
เราใส่ทีหลัง เพราะว่ามันเหม็นเนาะ เดี๋ยว
ครูเอา
มือเพื่อจะเหม็น
ครูเอา
เอามาอีก เอามา
ครูเอากะปิมาจากไหน
โอ้โห
เคยเห็นไหม
นะ ประมาณนี้
เสร็จออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เขาไว้ทำอะไรบ้างครับพี่
เอา EM บอมตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการเนี่ย เวลาเราจะตากให้แห้งก่อนเนาะ แล้วก็เอาไปโยงใส่สระน้ำ
อ๋อ ใส่บ่อ
จะช่วยบำบัดน้ำเสีย
อ๋อ บำบัดน้ำเสีย เพิ่มออกซิเจนในน้ำ
ใช่ ใช่
ด้วย โอเคครับพี่
ฮะ
มาดูน้องๆ เรียนหนังสือเหมือนตอนผมเรียนสมัย ปวส นะครับ แต่ว่า
เอาได้อยู่
ตอนน้องเนี่ยจะอยู่ ปวช 2 ปวช 2 ก็คือ ถ้าเทียบกับมัธยมก็ ม.5 นั่นเองนะครับ ที่นี่ก็จบ ปวช เสร็จก็อาจจะ บางคนก็อาจจะต่อ ปวส ที่นี่เลย แล้วก็บางคนก็อาจจะไปต่อ ป.ตรี 4 ปีอย่างไปนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ของช่วงบ่ายของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูนนะครับผม
ออกด้วย น้ำมันเยอะเกิน
น้องๆ ทำเสร็จแล้วก็ต้องมาตาก พอตากแล้วคือมันแห้งนะฮะ เวลาเรามีบ่อป๋าหรือว่ามีแหล่งที่น้ำเสียๆ ในบ่อป๋านะครับ สามารถเอาตัวนี้นะฮะ ไปใส่บ่อป๋าแล้วจะเพิ่มออกซิเจนในบ่อป๋าแล้วปรับสภาพน้ำนะครับผม
มดกัดนะเว้ย มดกัดไฟนะเว้ย โชคดี ดู
วิธีปั้น บีบน้ำออกนะฮะ บีบน้ำเสร็จ ปั้นให้มันกลมๆ เป็นรูปทรงเนาะ เป็นรูปทรงเสร็จนะฮะ
ครู มือไอ้ปันปันไม่เปื้อน
นี่ ดูของคนนี้ก้อนสวยๆ
ไอ้เปาด้วยครู
โอเค เสร็จหรือยังครับ
ยังครับ
ต้องบีบแน่นๆ อันนี้จะทำเป็นรูปทรงอะไร
หัวใจครับ
หัวใจ
หัวใจแตกสลาย
ไหนครับผม โอ้ เยอะแล้ว หลายลูกแล้ว
ครับ ผมทำเป็นรูปหัวใจได้ปะ
หนูทำเป็นหัวใจแตกสลายได้ไหมครู
แล้วครับผม ก็เลยต้องคลุม
ว่าก็เด็ด
ไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วเราก็ไปโยนบ่อปลากันครับ
เอา เดี๋ยวให้ปั้นคนละลูก เดี๋ยวเราไปโยนในบ่อ อยู่ตะกร้าด้วย
แหนนะฮะ แหนนี่คือจะเป็นอาหารปลานะครับผม ไว้ให้ปลากิน เลี้ยงปลาอะไรครับพี่
มีปลา
นิล
ปลานิลปลาดำ
ปลาดุก
แล้วก็ปลายี่สก
โอ้ ปลายี่สก
ครูเด็ดใบขมูลหรือยังคะ
ฮะ
แค่ฝนตกนะครับ ผมก็เลย <laughs> เอาจ้องมาเตรียมรอ
โอเค ไปที่บ่อปลาเลย
นี่นะฮะ เดี๋ยวเรานะครับก็จะไปที่บ่อปลานะครับผม นี่นะครับ บ่อปลา จะมีอยู่สองฝั่งนะฮะ นะครับผม อ่อยปลา
เราไม่กิน เราไม่กิน มันยังไม่กิน
เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ เดี๋ยวดูท่าหื้ออาหารปลาบ้างนะครับ โอ้ เฟี้ยวฟ้าวมาก
ได้ อู้เบาๆ เลย
นี่นะฮะ พื้นที่ที่อาจารย์ทองพูนเปิ้นดูแลอยู่นะครับ จะเป็นเกษตรผสมผสาน มีทั้งต้นกล้วย มีทั้งบ่อปลา แล้วเป็นปลูกพืชหลายๆ ชนิดนะฮะ รวมกัน
หมดที่ไหนเนี่ย
วันนี้เอาออกไหม ครูอย่าทำแบบนี้สิคะครู
เอาใหม่สิ
หนูอายเขาค่ะครู เดี๋ยวเขาบอกว่าหนูไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวไปเจอกันในช่องนะฮะ เดี๋ยวจะเอาช็อตนี้แหละไปลง <laughs> ไหนครับ ไหนครับ โอเค คิดถึง รู้สึกคิดถึงตอนสมัยเรียนนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลย ต้องมาลงงานอย่างกัน ลงงานเสร็จก็กลับไปพักผ่อนกันอย่างกัน แต่ว่าน้องๆ ชุดนี้ก็จะพักอยู่หอในเลยนะครับ แต่ผมเนี่ย แต่ก่อนผมมาต่อเป็น ปวส เนาะ ก็จะเป็นอนุปริญญา ก็คือผมอาจจะพักอยู่ข้างนอก แล้วก็ตอนเจ๊ามาเสร็จก็ตอนเย็นกลับนะฮะ แต่น้องๆ คือจะพักอยู่ที่นี่ จะกินที่นี่หมดเลย อันนี้นะฮะ ทุกคนเลยนะครับ ที่หันๆ กัน มีความสุขครับผม เกษตรรักกันฮะ เกษตร งานนะฮะ คุณครูอ่ะ ยืนคุมงานนะครับ โหดบ่โหดดูไม้ฮะ ใครไม่ทำงานนี่เจอไม้ดุ้นหลัวนะครับผม อย่างใหญ่ครับ ดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> คุณครูโหดนะผม คุณครูโหดฮะ อู้เล่นนะครับผม อันนี้ก็คุณครูก็ถือไว้เฉยๆ นะครับ ผมก็อู้เล่นไปนะครับ <laughs> ในระหว่างที่นะฮะ น้องๆ เปิ้นลงงานกันอยู่เนาะ ผมก็ว่าจะพาผู้ชมนะฮะ ไปดูรอบๆ ของวิทยาลัยเนาะ ผมจะขับรถวนแล้วก็ไปดูแต่ละคณะคณะกันนะครับ ว่าเป็นอย่างใดพ่องนะครับ ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน ผมก็อยากให้ทุกคนที่เคยมาเฮียนที่นี่ครับ ได้มาหันการเปลี่ยนแปลงของวิทยาลัยว่า มีอะหยังเปลี่ยนแปลงไปพ่อง หรือว่ามีอะหยังที่ยังเหมือนเดิมก่ออย่างก่อนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยฮะ จะเป็นหอพักหญิงแล้วก็เป็น มันคล้ายๆ เป็นอพาร์ตเมนต์นะฮะ ของอาจารย์ นี่ฮะ เป็นเหมือนแฟลตนะครับผม สร้างใหม่เยอะมาก อันนี้ข้างในนะครับ เดี๋ยวผมจะวนไป นี่ก็จะเป็นแผนกช่างนะครับผม ใผเฮียนช่างต้องมาตรงตึกนี้นะฮะ ก็จะเป็นน่าจะไอ้อย่างสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็บ่ฮู้ เพราะว่าตอนผมอยู่มันยังบ่มีเลย นะครับผม แผนกผมเองที่เคยเรียนแต่ก่อนนะฮะ นะฮะ ผักไฮโดรโปนิกนะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมากเป็นพื้นที่เป็นเกษตรให้น้องๆ ได้ลงงานกันนะครับ หอพักหญิงนะฮะ หอพักหญิง จะแยกหญิงชายนะครับผม ที่นี่จะเป็นโรงเรียนกินนอนนะครับ จะเป็นวิทยาลัยที่กินนอนอยู่ข้างในนี้เลย แทนนะครับผม เพื่อนสมัยเรียนเดียวกัน ตอนนี้มันเป็นอาจารย์อยู่ข้างในนี่แล้วนะฮะ แน่ อยู่ฟาร์มวัวแม่นก่อ
วัวโคขาว
งัวเป็นโคนะฮะ โคขาวนะครับ เนี่ยบริเวณก็จะประมาณนี้
แต่เดี๋ยวนี้หยุดปึ๊บ งัวอยู่บนหนอนน้อย
ครับ เพื่อนผมลูกสองไปแล้ว ผมเมาอย่างอยู่ครับเนี่ย
เอ้ย เมาอย่างอยู่ เอ้ย นายเหย
<laughs>
รุ่นเดี๋ยวนี้งัวตุ่ม งัวเก่าๆ นี่
ก็จะเป็นโรงของวัวนะฮะ นี่วัวก็จะมีอยู่สองตัว นี่ลวดนี่ยังมีไฟฟ้านะครับ อันตราย นี่เพื่อนผมจบสัตวศาสตร์ แต่ผมจบพืชศาสตร์
น้อย มานี่
แต่รุ่นเดียวกันนะ
นี่มา นี่ก่อยนะ มานี่ ลุกไป แปลงหูดังดีๆ
เดี๋ยวเราจะไปกันที่หอพักปฏิรูปนะฮะ อยู่ข้างบนนะครับผม พี่ทองพูนก็ขับรถนำมา นี่ก็เป็นเขตหอพักชายนะครับ เราจะแยกหญิงแยกชายชัดเจนเลยครับผม
ก่อนเราก็กินข้าวนี่เนาะ เดี๋ยวนี้ย้ายลงไปข้างล่าง
นี่นะครับ จะเป็นหอพักชายครับผม ก็น่าอยู่ครับ ร่มรื่นดีฮะ เวลามีงานจะมาตอนกลางคืนอะไรอย่างเนี้ย จะฮ้องกันมารวมที่นี่ แล้วก็เช็คชื่อตอนเย็นนะครับ ของหอชายจะมาต้องมาเช็คชื่อที่นี่ แต่ตอนนั้นที่ผมเรียนอยู่นะฮะ ผมบ่ได้อยู่หอในนะ เพราะผมมา ปวส ผมพักอยู่ข้างนอกครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องๆ ปวช นะฮะ ต้องมาเช็คชื่อที่นี่ และมี ปวส บางส่วนนะครับ ที่พักอยู่ข้างใน นี่ฮะ ขึ้นมาข้างบนหอพักปฏิรูปเนาะพี่ ครับผม อันนี้คือพี่ทองพูนนะฮะ ที่เป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ เป็นรุ่นพี่ผมนะครับ ผมก็เมาไปแอ่วไปถ่ายโดรนไปถ่ายอย่างสถานที่ กลับมาอีกที เอา พี่เอาสอนเสร็จเรียบร้อย ปล่อยนักศึกษาเรียบร้อย บ่ได้คุยกับนักศึกษาเลย บ่ได้เล่นกันเลย แต่ตอนนี้คือผมแอ่วทั่วเรียบร้อย ก็ปาทุกคนไปแอ่วเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วเนาะพี่ คือตอนเย็นก็คือ เดี๋ยวก็จะมีเช็คชื่ออะไรตอนเย็น
ใช่
ก็ไม่มีแล้ว แต่การเรียนการสอนคือจบไปแล้ว
ใช่ ใช่ อ๋อ ก็คือประมาณ 5 โมงเย็นก็เด็กก็จะไปรอกินข้าวที่โรงอาหารหน้าวิทยาลัยอะ
ครับ ก็ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้ว งั้นก็คือได้ชมวิทยาลัยกันทั่วหมดแล้ว วันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆ ก่อนเนาะที่ผมพามา แล้วเดี๋ยวเฮา ถ้าผมมีเวลาวันไหนแหมผมก็จะมาลงลึกเรื่องการเรียนการสอนอย่างต่างๆ นะครับ วันนี้ก็คลิปผมก็จะจากกันไปที่อี้ก่อนนะครับผม ใครนะครับที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อ้ายทองพูนนะครับ ก็มีชื่อช่องนะครับผม ชื่อช่องนายดินสตอรี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้หื้อเนาะ แล้วเดี๋ยวฝากติดตามอ้ายผมตวยนะครับผม แล้วใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ตวยนะครับ แล้วก็เฮามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะครับผม เฮาก็ล่ำลากันไปตี้อี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ